พีนัตบัตเตอร์ช็อกโกแลตโอ๊ตคัพค่ะ ง่ายมากแบบง่ายแบบ ง่ายแบบงง ง่ายแบบงง สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับหวายเช่นเคยนะคะ เป็นไงหุ่นหวายยังแบบได้อยู่ป่ะ เออเราคิดว่าใครที่แบบว่าดูแลหุ่นตัวเอง หรือว่ากว่าจะได้หุ่นที่มันดูสุขภาพดีอะทุกคนต้องแบบผ่านการควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างหนักมากเลยใช่ไหมคือเราจะหยิบขนมกินจุบจิบจุบจิบนี่ก็จะเริ่มคิดหนักแล้วว่าเอ้ยน้ำตาลเยอะเกินไปหรือเปล่าค่ะ แต่แต่แต่วันนี้ค่ะทุกคนบอกเลยว่ามีเมนูขนมที่สามารถทำทานได้แถมดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะ เพราะวันนี้ทางเรานั้นมีสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือจะดา เนยถั่วนั่นเองค่ะ เฮ้ยเนยถั่วมันจะใช่เหรอ จะบอกว่าเนยถั่วเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยนะคะ เจ้าเนยถั่วเนี่ยเป็นสิ่งที่ฮอตฮิตมากเลยในอเมริกาค่ะทุกคน เขาถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกอันดับต้นๆของทางอเมริกาเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่ามีแต่ถั่วแล้วจะแบบเป็นเนยถั่วได้นะทุกคน เพราะว่าทางอย.ของอเมริกาเนี่ยเขามีมาตรฐานที่กำหนดไว้เลยนะคะว่า The Real เนยถั่วเนี่ยจะต้องมีปริมาณถั่วลิสงคั่วบดเนี่ยอยู่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีนแบบแน่นๆ ไฟเบอร์แน่นๆ จัดเข้าไปในนี้นะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่กำลังฟิตหุ่นหรือว่าดูแลสุขภาพสำหรับเมนูที่จะทำในวันนี้เนี่ย Peanut Butter Chocolate Oat Cup ค่ะ ส่วนประกอบของเมนูนี้ทุกคนมันจะแบ่งออกเป็น สาม ชั้น ซึ่งบอกว่า สาม ชั้นเหมือนจะฟังดูแบบเฮ้ยเยอะเปล่าแบบแต่จริงๆทุกชั้นคือง่ายมากแบบง่ายแบบ ง่ายแบบงง ง่ายแบบงงนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราผสมส่วนผสมของเรากันเลยนะคะ อันนี้ข้าวโอ๊ตนะ น้ำผึ้งเนี่ยเราจะใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือจริงๆก็สามารถปรับตามความชอบได้เลยนะคะ เกลือป่นนิดนึงเพื่อความแบบอร่อยนัวๆนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยของเรานะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ jif creamy peanut butter ค่ะ เราวันนี้เราจะใช้เป็นตัว creamy นะคะ เพราะว่าเขาจะมีความแบบว่าเนียนละมุนของถั่วลิสงแบบแบบสุดนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาแกะชึบ ชึบชึบเนียนมากค่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะตัก jif peanutbutter ของเรานะ ตักลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ หรือใครชอบแบบนัวๆก็จะเยอะกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าประมาณนี้แหละ <laughs> กำลังโอเคแล้วนะคะอ่ะจริงๆแล้วเจ้าตัว jif peanutbutter ทุกคนเขามีแบบหลายสูตรนะ มีแบบหยาบ crunchy ก็มีนะ หรือว่าแบบที่เขาลดไขมันลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะคะ กับ Jif Reduced Fat Peanut Butter นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมของเราให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้เราผสมส่วนฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทาน้ำมันพืชลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะตักส่วนผสมของเรานะคะ ลงอัดในบริเวณพิมพ์ของเราเลยนะคะทุกคน กดลงไปให้แน่นๆ สวยๆ แน่นๆ ประมาณนี้ค่ะทุกคน สวยงาม ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำส่วนนี้นะคะ ไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวสักนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวระหว่างที่เราแช่เรามาทำตัวอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นชั้นพีนัทบัตเตอร์กันนะคะ ตัวนี้คือไม่มีอะไรมากเลยก็คือเราจะตัก Jif peanut butter ของเรานะคะ ใส่ลงไปตุ้มๆๆแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งเท่านั้นเองนะคะอ่าอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยหวายใช้ Jif peanut butter ใช่ไหมซึ่งเขาเป็นพีนัทบัตเตอร์อันดับหนึ่งของอเมริกาเลยนะคะ เขามีสารอาหารประโยชน์มากๆเลย มีทั้งแบบโปรตีนสูงกากใยก็สูงอีกด้วยนะคะอย่างตัวที่หวายใช้เนี่ยจะเป็นตัว Jif Creamy Peanut Butter นะคะ ส่วนตัวเรารู้สึกแบบ <sighs> กลิ่นแบบหอมถั่วลิสงมากเลยอะค่ะทุกคนแบบฟินอะฟินอะใครที่ชอบถั่วลิสงแล้วก็ความแบบครีมครีมนัวๆอะไรเงี้ยคือแนะนำเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้าเข้ากันดีแล้ว อันนี้คือจริงๆก็ปรับรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องฐานของเราออกมากันนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวหวายจะตักเจ้าตัวพีนัทบัตเตอร์ของเราลงไปเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เกลี่ยเกลี่ยให้กระจายทั่วทั้งพิมพ์นะจ๊ะ จะเหลือส่วนข้างบนไว้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เนอะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาดาร์กช็อกโกแลตลงไปราดข้างบนนะจ๊ะอ่ะถ้าเกิดใครชอบชั้นเจ้าตัวพีนัทบัตเตอร์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่เยอะๆกว่าตัวช็อกโกแลตก็ได้นะ อันนี้คือแบบมันปรับได้ตามความชอบเลยอะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการละลายช็อกโกแลตกันช็อกโกแลตของเราไม่มีอะไรมากเลย เราใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะทำการนำไปเข้าเวฟในไมโครเวฟให้เขาละลายนะคะ ทุกคนก็จัดไป หกร้อย วัตต์ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ มาจ้าทุกคน ตอนนี้ช็อกโกแลตของเราก็คือละลายได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาเนี่ยราดลงบนเนยถั่วของเราเลยนะคะไป อ่ะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเคาะๆเล็กน้อยนะทุกคนให้ช็อกโกแลตเนียน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้เย็นนะคะ เวลาในการแช่เพื่อให้ทุกอย่างเซ็ตตัวเนี่ยอย่างน้อยสักสี่ชั่วโมงนะคะเพราะเขามีแบบเนยถั่วอะไรอยู่ข้างล่างด้วยเนอะก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราแคะเขาออกจากพิมพ์นะคะ แล้วมาตกแต่งหน้าตาเพิ่มเติมกันค่ะไป มาจ้าหลังจากสี่ชั่วโมงผ่านไปเสร็จตัวเรียบร้อยเราก็ได้นำออกจากพิมพ์ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่ได้ออกมาประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวหวายจะมาทำในส่วนของตัวพีนัทบัตเตอร์ราดหน้านิดนึงคือจริงๆไม่ต้องทำก็ได้ แต่แบบอยากทำอยากอยากสวยนะคะทุกคนมามาค่ะเดี๋ยวเราจะตัก Jif Creamy Peanut Butter ของเรานิดนึงเพราะเดี๋ยวจะผสมกับนมสดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขามีความแบบเหลวขึ้นนะ จะได้เอามาบีบเป็นเส้นได้สวยๆนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะตักใส่ถุงบีบนะคะ เพื่อความสวยงามของเรา จากนั้นตัดตรงปลายถุงนะคะ เล็กน้อยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะบีบเป็นเส้นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับพีนัตบัตเตอร์ช็อกโกแลตโอ๊ตคัพนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าได้ความหอมความเข้มข้นของถั่วลิสงแบบเต็มปากเต็มคำแบบซึมซึมซึมกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน เป็นไงบ้างเห็นหวายทำแล้วดูง่ายใช่ไหมก็ง่ายจริงๆนั่นแหละเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยซื้อ Jif Creamy Peanut Butter นะมาลองทำกันได้เลยนะ ไม่ใช่ว่าแค่จะเป็นเมนูนี้นะ คือจะแบบทาหน้าขนมปังอะไรอย่างเงี้ยแบบทานเล่นๆก็ได้นะ เสริมพลังงานแถมได้โปรตีนแบบจะเต็มกันด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมีเมนูอะไรอร่อยๆมาฝากนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย